ดีนะคะ สาวนุชบอกว่าน้องนันน้องนันหนุ่มตาสางกำส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนครับขอตัวไปแว้นต่อนะครับได้ค่ะขอบคุณพี่หนุ่มตาสางมาอยู่ด้วยตั้งนานนะคะ ก็คือประสบการณ์ที่จะเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เข้ามาอยู่ใน YouTube ใหม่ๆอ่ะทุกคนไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนาะ กระดิ่งมันเป็นยังไงล่ะไปกดแล้วแต่กระดิ่งมันมีหลายอันนะคะทุกคนมันมีหลายอันมันเป็นกระดิ่งแต่เราไปให้เราไปกดกระดิ่งทั้งหมดนะคะ ถ้าเราไปหาเพื่อนที่แบบเพื่อนที่แบบเนี้ย ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนน่ะเราจะโตเร็วนะคะฝากน้องนันด้วยนะคะน้องนันฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคนน้องนันก็เป็นเพื่อนของสาววีโอนะคะเป็นเพื่อนของสาววีโอเป็นเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อน ในออฟไลน์นะคะข้างนอกนะคะเราก็เลยบอกว่า มาทำ YouTube สิเพราะว่ามันจะได้อะไรหลายๆอย่าง ในบ้าน YouTube ในบ้านออนไลน์นะคะ เดี๋ยวย้อนกลับมาในเรื่องของอะไรอะ เมื่อกี้นี้ที่เราพูดถึงกระดิ่งใช่ไหม แต่ก่อนสาววีโอไม่รู้อะนะคะอันนี้คือเรื่องเล่าจากประสบการณ์ก็คือบอกไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเอ๊ะเขาก็มีกระดิ่งก็ไปกดกระดิ่งนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นกระดิ่งที่แบบ ที่แบบกระดิ่งทั้งหมดนะคะเตือนทั้งหมดอะค่ะนะคะ พอเตือนทั้งหมดปุ๊บอะถ้าเราไปแบบ เพื่อนเขาส่งคลิปมาหรือเพื่อนเขาไลฟ์อะแล้วเราไปดูเขาอะแบบเนี้ยห้องจะโต แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบไปแบบไม่รู้เรื่องระหว่านไปหมดคนนู้นคนนี้ที่ไม่ใช่เพื่อนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไม่ค่อยโตนะคะเนี่ยเป็นแบบเนี้ยถ้ามาแบบเนี้ยห้องนี้มาอยู่แบบนี้แล้วก็ตามจากห้องเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปให้กำลังใจเขาไปเข้าจอเข้าใจไปดูไลฟ์เขาเนี่ยยิ่งดี มันจะทำให้ห้องเราเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสาววีโอเสียเวลาอยู่กับอะไรนะอยู่กับการทำ แบบไม่รู้อะ มันทำให้เราอะไปช้า ก็เลยแบบเอาเรื่องราวหรือเอาประสบการณ์ที่ตัวเองเนี้ยได้สัมผัสจริงๆนะมาเล่าให้ฟังว่าทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้แบบนี้มีเพื่อนแบบนี้เอาเพื่อนไปหาเพื่อนแบบนี้ถ้าเราไปหาเพื่อนที่ข้างนอกที่แบบหวานไปแบบไม่ได้เป็นเพื่อนที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันจะไม่ใช่เพื่อนที่แท้จริงนะคะสาววีโอไลฟ์กลางคืนอะไลฟ์กลางคืนนะเปิดห้องไว้เงี้ย บางทีเราหลับไปเลยแต่เพื่อนเราอะก็ยังเฝ้าเราอยู่อย่างเงี้ยคือมันเป็นเพื่อนที่แบบ ได้มันจะได้เพื่อนที่แท้จริงนะคะแล้วเพื่อนที่อยู่ใน YouTube อะเยอะมากๆนะเยอะมากๆนะคะใครก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจนะคะก็ถ้ามันมีอะไรสาระดีๆหรืออะไรดีๆนะคะก็จะมาเล่าให้กันฟังนะคะ แล้วก็อะไรนะ ถ้าเรามาทำสาวนุชบอกว่ามีเฮงมีเฮงลุงมดบอกน้องนันน้องนันดีครับนะคะ แล้วก็มีหัวใจใสๆนะคะ Merry Christmas นะคะทุกคนนะคะ Merry Christmas เมื่อวานนี้ไม่ค่อยมีเวลาที่มา Merry Christmas กัน เพราะว่าคลิปหรือว่าอะไรก็ไม่ได้ลง เพราะว่าเมื่อวานนี้เดินทางไปพอลงจากไลฟ์เนาะสาววีโอก็ <coughs> ขออภัยนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าไปไหนมา นะคะ <coughs> พี่พรไพศาล Family สวัสดีค่ะ สาวนุชบอกว่าพี่นวลจันทร์สวัสดีนะคะ <coughs> พี่พรไพศาลก็เก่งนะคะ ก็ยินดีกับทุกคนนะคะ ที่แบบประสบความสำเร็จนะ พี่พรไพศาลบอกน้องมีเฮงสวัสดีนะคะ น้องมีเฮงบอกแม่นุชแม่นุชสบายดีนะคะ อ่ะ ขอบคุณพี่พรไพศาลสาวนุชพาเฮ็ดพาชิมนะคะบ่ายโมงบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงสาวนุชบ่ายโมงนะคะพี่พรไพศาลก็แบบแกไม่ต้องห่วง <laughs> แกฟรีสไตล์ไม่ต้องห่วงนะคะ ไปได้หมดใช่ไหมพี่พรไพศาล <laughs> พี่พรไพศาลบอกลุงโมดลุงโมดสวัสดีครับนะคะ เมื่อวานนี้ก็กลับบ้านดึกนะทุกคนเห็นไหมเมื่อวานไม่เห็นหน้าสาววีโอไปแว้นเลยนะคะ สาววีโอกลับบ้าน2 ทุ่มอ่ะ กลับบ้านถึงบ้านอ่ะ2 ทุ่มพอถึง2 ทุ่มปุ๊บก็ไปแว้นบ้านพี่เนาะเพราะว่าทั้งวันเราไม่ได้ไปให้กำลังใจพี่ๆกันนะคะ ขออภัยนะคะทุกคนนะคะแม่เมแม่เมสวัสดีค่ะนะคะ น้องนันบอกสวัสดีลุงโมดค่ะ พี่พรไพศาล Family สาวนุชนะคะพาเฮ็ดพาชิมสวัสดีค่ะนะคะ อ่ะ <coughs> จะบอกมาเล่าต่อมาเล่าต่อนะคะ เดี๋ยวพูดไปพูดมาจะหมดเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ได้คุยอะไร